ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการกินขนมหรือของหวาน ควรจะเป็นเวลาหลังจากที่เรารับประทานอาหาร ใครที่ชอบทานขนมหรือขนมหวานในช่วงเวลาที่เรากำลังลดน้ำหนัก หากเราสามารถจำกัดปริมาณแล้วก็เวลาในการทานได้ มันจะมีส่วนช่วยในการทำให้ส่งผลเสียกับร่างกายของเราน้อยที่สุดค่ะ ขนมหรือขนมหวานเนี่ยมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตและก็น้ำตาลที่ค่อนข้างสูงค่ะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปมากๆ มันจะสามารถไปกระตุ้นการทำงานของอินซูลินได้สูง เพราะฉะนั้นเวลาในการเลือกทานพวกขนมเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญมากๆกับคนที่กำลังดูแลสุขภาพและคนที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงการกินขนมหรือของหวานตอนท้องว่างค่ะ เพราะมันจะทำให้น้ำตาลเหล่านี้ค่ะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเราอย่างรวดเร็วค่ะ และสามารถไปกระตุ้นการทำงานของอินซูลินทำให้อินซูลินหลั่งออกมามากแล้วก็สูงมากจนเกินไปค่ะทำให้น้ำตาลเหล่านี้ค่ะไปถูกเก็บที่เซลล์แล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันได้อย่างรวดเร็ว และอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงการทานขนมแล้วก็ของหวานนั่นคือช่วงเวลาตอนเช้าค่ะ เพราะตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เราท้องว่าง ยังไม่ได้รับสารอาหารใดๆเข้าสู่ร่างกายเราค่ะ มันจะดูดซึมน้ำตาลเหล่านี้ค่ะเข้าสู่ร่างกายเราอย่างรวดเร็วเช่นกัน อาหารเช้าควรเป็นของคาวที่ไม่ใช่ของหวานและก็ไม่ใช่ขนมค่ะ ถ้าเรากินขนมและของหวานในตอนเช้า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือทำให้ระดับน้ำตาลเลือดของเราพุ่งสูงค่ะ แล้วก็ร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมามาก มันจะใช้เวลาประมาณ 90 นาทีค่ะ ระดับน้ำตาลของเราก็จะลดต่ำลง หลังจาก 90 นาทีนั้นนะคะ จะทำให้ร่างกายรู้สึกเพลียค่ะ อ่อนแรง และทำให้เรารู้สึกหิวทำให้เราต้องหาแหล่งพลังงานหรืออาหารเข้าสู่ร่างกายเราอีกรอบค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันจะกระตุ้นให้ร่างกายเราค่ะ เอาแหล่งคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะ มันก็จะเป็นสาเหตุทำให้ระดับน้ำตาลเราพุ่งขึ้นสูงอีกรอบหนึ่งค่ะ และอีก 90 นาทีต่อมาระดับน้ำตาลก็จะลดลงเช่นเดิมค่ะ ทั้งวันนะคะ เราก็จะวนลูปหรือจะมีพฤติกรรมการกินแบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าจะทำให้เรามีพฤติกรรมการกินจุกจิกตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากลดน้ำหนักแล้วก็อยากดูแลสุขภาพ เราควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมการกินจุกจิกหรืออาการที่ระดับน้ำตาลขึ้นสูงแล้วก็ลดลงต่ำอย่างรวดเร็วแบบนี้ ด้วยการเริ่มต้นทานอาหารเช้าที่ดีค่ะ ที่เน้นโปรตีนเป็นหลักนะคะ เพิ่มไฟเบอร์ในสัดส่วนที่สมดุลค่ะ ปริมาณโปรตีนสำคัญมากๆค่ะ เพราะโปรตีนจะทำให้เราอิ่มท้องนาน โปรตีนกับไฟเบอร์เนี่ยเขาจะไม่กระตุ้นการทำงานของอินซูลินสูงเท่ากับคาร์โบไฮเดรตแต่ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราขึ้นสูง ไม่ทำให้เรามีพฤติกรรมการกินจุกจิก และไม่หิวบ่อยๆเรื่อยๆตลอดทั้งวันค่ะ และถ้ากลางวันเรารู้สึกอยากกินขนมหรือของหวาน เราควรทานขนมหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว และเมื่ออาหารกลางวันนะคะ ควรมีสัดส่วนของไฟเบอร์ที่สูงค่ะ แล้วก็มีสัดส่วนของปริมาณโปรตีนที่เพียงพอค่ะ ถ้าเราทานไฟเบอร์แล้วก็โปรตีนเข้าไปก่อน 2 ตัวนี้ค่ะจะทำให้เราอิ่มท้องไวมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะไฟเบอร์ที่เราทานเข้าไปก่อน มันจะมีส่วนช่วยในการไปชะลอน้ำตาลจากข้าว และน้ำตาลจากขนมแล้วก็ของหวานให้กับเราค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้น้ำตาลดูดซึมช้าลง และที่สำคัญทำให้เราบริโภคขนมแล้วก็ของหวานได้น้อยลงเช่นกันค่ะ นอกจากที่เราจะไม่ทานขนมหรือของหวานตอนเช้าแล้ว เราจะไม่ทานขนมแล้วก็ของหวานระหว่างมื้ออาหารด้วยค่ะ เราควรปล่อยให้ร่างกายได้มีช่วงเวลาท้องว่างหลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วไปจนถึงมื้อเย็นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างมื้ออาหารค่ะหรือช่วงบ่ายเราจะไม่กินขนมแล้วก็ของหวานเลยค่ะ นี่คือวิธีการสร้างความสุขให้กับคนที่กำลังลดน้ำหนัก แล้วก็อยากทานขนมหรือของหวานค่ะ ก็ไม่แนะนำให้ทานขนมหรือของหวานทุกวันนะคะ นานๆทานครั้งหนึ่งหรือสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง และไม่ควรทานในปริมาณที่มากจนเกินไปด้วยนะคะ